มาจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆนัวๆน้ำยาปลาต้มค่ะพี่น้องมาแซ่บๆน้ำเทียนเด้อค่ะพุ่นน่ะ โอ้โหเครื่องแน่นค่ะจุใจ อัดแน่นๆเลยค่ะปลาตัวบักใหญ่ เบิ่งพี่น้องเข้มข้นนัวค่ะมาแซ่บๆน้ำเทียนเด้อค่ะ เตรียมปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ก็น้ำปลาร้าแม่เทียนก็ต้ม ต้มใส่ไปแล้วล่ะแต่ว่ามันก็ยังอ่อนอยู่ก็เพิ่มไปค่ะใส่ชูรส ก็ได้ยากที่กับพี่น้องง่ายๆเพราะเครื่องเขาก็ตำหมดแล้ว อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะจ้ะ พี่น้องปูดา อย่างแซ่บอย่างแซ่บเดี๋ยวแม่เทียนจะโรยพริกจ้ะ โรยลูกโดด ตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะ บัดเถอะ มาเด้อแซ่บๆไปแล้วพี่น้องจ้า ข้าวปุ้นน้ำยาปลาต้มจ้าพี่น้องแซ่บๆค่ะ อย่างแซ่บเลย เนื้อปลาปลานี้ตัวบักใหญ่จ้ะ ใส่แบบ จุกๆไปเลยค่ะพี่น้องจุกๆจุกๆ เครื่องแน่นค่ะ